ดวงเดือนมีนาคม 12 ลัคนาจะยังไงมาดูดวงกันจ้า ลัคนาเมถุนจะเป็นเดือนที่เราต้องค่อนข้าง active นิดนึง เจอคนค่อนข้างเยอะ เข้าสังคมหรือไม่ก็เดินทางค่อนข้างบ่อย ถ้าเราไม่ได้มีโอกาสเดินทางเพราะงานหรือการเรียนหรือหน้าที่ของเราอ่ะมันจะเป็นช่วงที่เราต้องเข้าสังคมเยอะ หรือว่าเราเจอคนค่อนข้างเยอะ ต้องทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมค่อนข้างบ่อยอะค่ะหรือว่ามีการติดต่อเจรจาค่อนข้างเยอะนะคะเป็นการเข้าสังคมเจอเพื่อนใหม่อะไรใหม่ๆเข้ามามากกว่า แต่ว่าในเรื่องของการงานเราจะได้รับโปรเจกต์อะไรสักอย่างหนึ่งจากผู้ใหญ่ที่เหมือนเราต้องเรียนรู้เพิ่มเติมมันอาจจะเป็นสิ่งที่ใหม่สำหรับเราแล้วก็เราไม่ถนัดแต่เราต้องเรียนรู้เพิ่มเติมซึ่งเราก็ทำออกมาได้ดี ใช้ลูกล่อลูกชนนิดนึงนะคะมันจะตรงๆทื่อๆไม่ค่อยได้แต่ว่าเมถุนเราว่าดาวประจำตัวเป็นดาวพุธทำได้อยู่แล้วนะคะแต่แค่ระวังเกี่ยวกับการเข้าใจผิดการสื่อสารเจรจากับเพื่อนร่วมงานกับอะไรอย่างนี้นิดนึงเพราะว่าในเรื่องของเนื้องานอะเราทำได้อยู่แล้วแต่ว่าสิ่งที่จะเป็นปัญหาของเมถุนช่วงนี้คือ ใจมันร้อนใจมันร้อนแล้วปากเราไวเพราะฉะนั้นอะระวังนิดนึงมันสามารถมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานหรือคนที่เขาจะมาช่วยเรา ได้แล้วเหมือนเขาจะมีความรู้สึกว่าตอนแรกกะจะมาช่วย พูดไปพูดมาไม่อยากช่วยแล้วอย่างเงี้ยมันจะเสียคนที่ตั้งใจจะมาช่วยเราอะค่ะเพราะฉะนั้นอะระวังคำพูดคำจาอะไรแบบนี้นิดนึงนะคะแต่ว่าในเรื่องของการงานอะประสบความสำเร็จนะมันน่าจะเป็นช่วงที่เราได้โชว์ศักยภาพของเรานะคะ แต่ถ้าเมถุนที่เดินทางแล้วดีนะคะเดินทางเรื่องการงานเรื่องการเรียนประสบความสำเร็จได้ง่ายนะคะ สำหรับการเรียนอาจจะเหมือนเรียนอะไรเพิ่มเติมบางคนน้องบางคนอาจจะเรียนอะไรเพิ่มเติมที่ไม่เกี่ยวกับสิ่งที่เราเรียนอยู่ในคณะเราแบบนี้ก็ได้นะมันจะเป็นความชอบส่วนตัวหรืออะไรแบบนี้ก็ประสบความสำเร็จดีนะคะสำหรับเรื่องสุขภาพยังคงต้องระวังกล้ามเนื้อแล้วก็ระบบทางเดินหายใจอยู่นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเกี่ยวกับรถระวังพวกแบบ รถเฉี่ยวหรือมันต้องมีการซ่อมรถหรือว่าใครที่ทำงานกับเครื่องจักร ก็ระวังนิดนึงอาจจะโดนบาดอาจจะโดนอะไรแบบนี้นะคะก็ระวังตัวเป็นพิเศษนิดนึงในช่วงนี้นะคะ สำหรับการเงิน เงินที่เราหามาได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ถ้าไปให้สังคมยืมอย่างเช่นให้เพื่อนยืมใจดำได้ใจดำนะคะเพราะว่ามันจะไม่ได้คืนมันขึ้นว่าให้เงินเกี่ยวกับสังคมอย่างเงี้ยมันจะสร้างศัตรู แต่นอกนั้นไม่ได้มีอะไรมันก็จะเสียเงินเกี่ยวกับการเดินทางถ้าคนเดินทางอันนี้ก็ปกติเนาะแล้วก็เสียเงินจากการเข้าสังคมเราไปเที่ยวเยอะช่วงนี้เราเจอเพื่อนบ่อยช่วงนี้อะไรแบบนี้นะคะแต่การเงินที่เราหามาได้ค่อนข้างโอเคเลย สำหรับเรื่องความรักคนโสดเจอออนไลน์ได้นะคะดาวความรักเดินปกติแล้วเพราะฉะนั้นจะสามารถเจอคนที่ค่อนข้างโอเคแล้วเรารู้สึกว่าเขามีความเป็นผู้ใหญ่มากกว่าเราเยอะแล้วก็สามารถ take care เราได้เพราะฉะนั้นนะมันจะไม่ใช่แค่เดือนนี้หรอกแต่ว่าถ้าดาวความรักมันเดินปกติแล้วเราจะรู้สึกว่า เจอคนที่พูดกันรู้เรื่องได้มากขึ้นแล้วก็เรารู้สึกว่าเขาแบบ เป็นไอดอลเลยเป็นคนแบบเป็นคนฉลาดเป็นคนที่แบบโตมีความโตเป็นผู้ใหญ่อะไรแบบนี้แบบที่เราชอบนะคะ สำหรับคนที่ มีแฟนอยู่แล้วคนที่มีแฟนอยู่แล้วแฟนจะขึ้นขึ้นลงลงนะ แฟนจะขึ้นขึ้นลงลงนิดนึงเพราะงานแต่ว่าระวังแค่คำพูด ของเมถุนนะระวังคำพูดเลยไม่ว่าจะเป็นกับผู้ใหญ่หรือว่ากับแฟนก็ระวังคำพูด เวลาคุยกันนิดนึงเพราะว่าแฟนก็ขึ้นขึ้นลงลงเดือนนี้เราก็จะขึ้นขึ้นลงลงเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็แค่ระวังคำพูดแต่นอกนั้นเรื่องความรักไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ สำหรับช่วงเวลาวันที่1ถึง10 1ถึง10มันจะเด่นเรื่องการมีอะไรใหม่ๆเข้ามาเรียนรู้อะไรใหม่ๆเพิ่มเติมหรือว่าเข้าสังคมเยอะๆนะคะวันที่11ถึง20ช่วงนั้นเราจะใจร้อนไม่แนะนำให้ตัดสินใจอะไรสำคัญสำคัญอย่างเช่นเปลี่ยนงานหรือเปลี่ยนที่เรียนเปลี่ยนคณะเพราะว่ามันจะอยากเปลี่ยนแปลงไปหมดเลยแต่ส่วนมากมันจะเป็นอารมณ์ นะคะแต่เสน่ห์แรงช่วง11ถึง20นะคะ21ถึง30งานอะไรก็ตามที่เราทำมานานแล้วหรือที่เราแบบว่าพยายามฝึกฝนมานานแล้วประสบความสำเร็จได้ค่อนข้างง่ายนะคะแล้วก็อะไรที่มันติดขัดปัญหาที่มันติดขัดมาสักพักนึงแล้วมันหาทางออกได้ค่อนข้างง่ายเหมือนกันนะคะ